สวัสดีค่ะ
เรื่อง ไป อาเชิญจากนะโลงศพยังเปิดต้อนรับกับสาธุชนทุกคนอยู่ณขณะนี้
เที่ยวงานวัดพระแท่นดงรังค่ะ ของเยอะแยะของขายเยอะมาก หม้อแกง
แวะเข้ามาเลยจากทุกท่านนะเกิดวันไหนวันอะไรหยอดวันที่ท่านเกิดแล้วเคาะด้วยจากเชิญไปเลยแหละ
เจ็ดพันร้อย
เคาะให้ได้ให้ได้สามครั้งก็แล้วกันนะเออนั่นแหละ โชคดีมีใจนะมีความสุขความเจริญนะนึกถึงสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้น จงสมความมุ่งมั่นปรารถนา นึกถึงเงินก็ขอให้ได้เงินนึกถึงทองก็ขอให้ได้ทอง ขอให้มีทั้งเงินและทองไหลมาเทมาสู่ประตูบ้านของคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ทำบุญลงศพกันในวันนี้กันทุกท่านทุกคน อาเชิญจาก
ห้าสิบบาทบอก
อาเชิญจากทุกท่านณประตูบุญลงศพก็ยังเปิดต้อนรับกับสาธุชน ทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงขนาดนี้อาจเชิญแวะเข้ามาได้เลยจ้ะทุกท่าน
ไปขาดขาดขาดยาย
อาเชิญจากนะสาธุชนประตูบุญลงศพยังเปิดต้อนรับกับสาธุชนที่เดินตรงหน้านี้กันทุกท่าน
ขาด
แวะเข้ามาเลยจากบุญทานการกุศลเรามาสะสมบุญกันเอาไว้ นะเราทำทีละเล็กทีละน้อยเราทำบ่อยๆบุญกุศลตามนี้ ก็จะได้เพิ่มทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆอาเชิญจาก เอาใจไปเลิกเคาะเลยจากคุณพี่นะเออจะโชคดีมีใจมีความสุขความเจริญ
ของเยอะแยะ
สุขกายสุขใจทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
กะละแม เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเดินไปช่องนี้ดีกว่า ตรงนี้จะเป็นไม้กวาด สามอันร้อยสามอันร้อย ตรงนี้ก็กระเทียมห้าสิบบาท หกสิบห้า หอมสี่สิบ หกสิบ สี่สิบอุ้ยสี่สิบหัวใหญ่งะ
อาจเป็นจากและเข้ามาก็ถือโอกาสทุกท่านที่เดินอยู่ตรงหน้านี้ ด้านลงศพยังต้อนรับกับสาธุชนทุกท่านที่แวะเข้ามาเลยจากโครงการทางกุศลเราทำการบทติดจากทำไว้จ้ะเพราะในใจเราจะต้องขอสามครั้ง
เรา
ใจสุขใจที่เราทุกท่าน
ให้กรรมการดูแลเลยนะ
ของเยอะแยะเลยค่ะ เที่ยวงานวัดพระแท่นดงรังนะคะ งานประจำปีค่ะ
เดินไปเดินมานี่ปิดทองกันแล้วหรือยัง ก่อนจะไปก็จะกลับแวะเวียนทักทายแม่ค้ากันบ้างเด้อ ไปส่งยิ้มก็ดีทักนิดนึงก็ยังดีไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร เนาะ